สวัสดีครับ อี พี นี้มาเที่ยวหาดน้ำใสสัตหีบ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลานจอดรถนะครับผม รอขึ้นรถรับส่งไปที่หาด มีค่า บำรุงสถานที่คนละสิบห้าบาท
อ่านักท่องเที่ยวที่มาใหม่นะคะ ส่งตัวแทนของแต่ละกลุ่มลงมาจ่ายค่าบำรุงนะคะ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปไม่ต้องจ่าย น้องต่ำกว่าสี่ขวบลงมาไม่ได้จ่ายค่ะลงไปเลยนะคะ ที่เหลือรออยู่บนรถนะ
สวัสดีครับ อี พี นี้ พาน้องใบหม่อนมาเที่ยวทะเลนะครับผม นี่ เราอยู่กันที่หาดน้ำใสนะครับผม ตำบลแสมสารนะครับผมอำเภอสัตหีบ นี่ มาแต่เช้าเลย บรรยากาศวันนี้ ฟ้าไม่ค่อยเปิดนะครับผม เพราะว่าขับรถมาเนี่ยฝนตก ฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้เมื่อกี้นี่เองครับผม ฝนปรอยๆ แต่ก็บรรยากาศดีนะครับผมนักท่องเที่ยวมาเยอะ ดู วันนี้วันที่สี่นะครับผมเดือนห้าสองพันยี่สิบห้านะครับผม พาน้องใบหม่อนมาเล่นน้ำทะเล ตอนนี้เล่น ค่อนข้างที่จะ อิ่มอกอิ่มใจแล้วนะครับผมหันมาเล่นทรายแล้ว เพราะว่าเล่น คลื่นเล่นน้ำทะเลไปสักพักใหญ่แล้ว ขึ้นมาเล่นทรายแล้วตอนนี้ บรรยากาศดีครับผม เวลาตอนนี้ก็แปดโมงกว่านักท่องเที่ยวเริ่มเยอะแล้วไปไหนไปไหน ไปไหนครับอ๋อขยับมาเหรอ อ้าว เอาขยับมาแล้ว มากันสี่คนครับวันนี้ มีน้องเมียด้วยแล้วก็ เมีย แล้วก็น้องใบหม่อนครับ ออกเดินทางมาตั้งแต่ ตีสี่นะครับผมมาจากบ้านมาจากปราจีน มาจากอำเภอกบินนะครับผมภรรยานั่งอยู่นั่น หาดสวยมาก น้ำใสเลย ขนาดฝนตกนะครับเนี่ย ฝนตกปรอยๆ พาน้องใบหม่อนมาเล่นน้ำทะเลกัน หาดน้ำใส ตำบลแสมสารนะครับผมอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มาแต่เช้าเลย น้องใบหม่อนครับ นี่กำลังเล่นทรายอยู่เลย เดี๋ยวกลับกล้องก่อน เอากล้องหลังถ่ายก่อน สนุกใหญ่เลยครับผมน้องใบหม่อน ขนาดฝนยังรินรินอยู่นะครับผมลงเม็ดอยู่ แต่น้ำทะเลยังใสอยู่เลยนะครับผมใส นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆ นี่นะครับผมฝนยังรินอยู่ น้ำใสหาดสวยครับผมที่นี่ หาดน้ำใส ใสสมชื่อ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายบรรยากาศมาฝากประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ